ให้มันเป็นลอตเตอรี่แล้วอ่ะแปลว่ามันก็ถูกกฎหมายมันจะไปผิดได้ยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นใต้ดินใช่ป่ะ
แต่พระไงพระเสี่ยงโชคได้ไหมล่ะ
ก็มันมันถามว่าพระเสี่ยงโชคได้ไหมผมก็เจอพระเสี่ยงโชคมาตลอดทั้งชีวิตถามว่าถามว่าผิดไหม
อืม
มันเป็นลอตเตอรี่ถ้ามันเป็นลอตเตอรี่มันถูกแต่ถ้ามันเป็นใต้ดินมันผิดเอาแค่เนี้ย
เอาแต่มันเป็นการพนันหรือเปล่า
เดือนนี้เดือนนี้พอมีโชคไหมอ๋อต้องจัดของขวัญมาก่อนครับนะนะต้องจัดของขวัญมาเป็นกุหลาบเป็นอะไรก่อนถึงจะตอบให้นะอ่ามาแล้ว
มาแล้วใจส้มอ่ะอ่านมาของอาจารย์โอ
ดูสามวันนี้นะ เดือนนี้จะมีโชคไหมยังไม่มีนะสามวันนี้ยังยังไม่มีโชคนะเนี่ยยังไม่มีโชคนะสามวันนี้อันนี้พูดไปตามหลักนะเฮ้ยแต่ถ้ามันออนไลน์นี่
ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน
แต่ถ้าจะมีโชคมันจะมีโชคจากการออนไลน์นะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเล่นออนเล่นหวยอะไรถึงจะถูกเขาไม่ได้ถามคำถามนี้เขาถามว่าจะถูกไหมใช่ไหม
เออ เออเออเออ ใช่แต่ถ้ามันมันมัน
จะมีโชคไหม
แต่ถ้ามันเป็นระบบ